ประชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานนะครับ ประจำวันที่ สอง เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตัวแรกก็เป็นคาดการณ์ผลประกอบการนะครับ ก็คือตัว ซี พี เอฟ นะครับไตรมาสหนึ่งนะครับเราคาดว่าการดำเนินงานปกติเนี่ยจะพลิกกลับมามีกำไรได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็สาเหตุมาจากราคาขายที่ดีขึ้น มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบ Q on Q นะฮะโดยเฉพาะในกลุ่มของหมูและไก่นะครับแล้วก็คาดว่าผลการดำเนินงานของกลุ่มสัตว์น้ำเนี่ยยังคงขาดทุนอยู่นะฮะอันนี้ก็จากช่วง low season นะครับของกลุ่มตัวนี้อยู่นะครับ โดยในแง่ของรายได้เนี่ยเราคาดว่าในไตรมาสหนึ่งนะครับ รายได้ของ ซี พี เอฟ เนี่ยจะเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับมาอยู่ที่ ประมาณสัก เก้าหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะครับการดำเนินงานของกลุ่มสัตว์น้ำเนี่ยอย่างที่บอกยังขาดทุนนะฮะแต่ราคาขายที่ดีของสัตว์บกเนี่ยก็จะช่วยหนุนในเรื่องของ margin นะฮะ ให้ยังเพิ่มขึ้นได้ Q on Q ในขณะที่แนวโน้มค่าใช้จ่ายขายบริหาร ก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้นในทิศทางเดียวกันนะฮะกับยอดขายที่เพิ่มขึ้นแล้วก็คาดว่าการรับรู้ส่วนแบ่งกำไรจากเงินลงทุนจะลดลงนะฮะเนื่องจากคาดการณ์ว่าผลการดำเนินงานของ ซี พี ออล เนี่ยอาจจะลดลงนะฮะอันนี้ก็เนื่องจากค่าใช้จ่ายที่ยังอยู่ในระดับสูงนะฮะแล้วก็คาดว่าภาระดอกเบี้ยจ่ายเนี่ยจะเพิ่มขึ้นสูงนะฮะจากจำนวนหนี้ที่เพิ่มขึ้น นะครับ โดยคาดการณ์นะครับว่ากำไรปกตินะครับ จะอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบสี่ ล้านครับแต่เนื่องจากจะมีกำไรพิเศษเข้ามาก็คาดว่าถ้าดูตัวกำไรสุทธิเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ล้านนะครับหรือเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สองเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับโดยภาพรวมของปี ห้าเจ็ด เนี่ยเราก็มองว่าจะกลับมาฟื้นตัวนะครับขึ้นนะครับโดยในปลายเดือนมีนานะที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าราคาไก่เนี่ยปรับตัวลงนะฮะอันนี้ก็เนื่องจากอุตสาหกรรมการเลี้ยงไก่นะครับ ได้มีการ เลี้ยงไก่เพื่อรองรับการส่งออกไก่สดแช่แข็งไปญี่ปุ่นนะฮะแต่เนื่องจาก การตรวจสอบคุณภาพที่เข้มงวดเพื่อป้องกันโรคระบาดเนี่ยก็เกิดทำให้เกิดทำให้การส่งออกล่าช้าไก่สดนะครับไปญี่ปุ่นนะครับก็เลยส่งผลให้เกิดปัญหานะฮะ supply ไก่ในอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้นเรามองว่าสถานการณ์นี้เนี่ยจะเริ่มดีขึ้นนะฮะตามลำดับนะครับทางฝ่ายก็คาดคงทางฝ่ายยังคงคาดว่าการดำเนินงานในปี ห้าเจ็ด เนี่ยจะกลับมาฟื้นตัวโดดเด่นอีกครั้งหนึ่งนะครับสาเหตุก็มาจากหนึ่งนะฮะราคาเนื้อสัตว์ฟื้นตัวขึ้นนะครับสองก็คือธุรกิจกุ้งคาดว่าจะฟื้นตัวได้ในครึ่งปีหลังนะฮะจาก supply ที่เพิ่มขึ้นแล้วก็สามนะฮะ การดำเนินงานในต่างประเทศดีขึ้นนะฮะโดยเฉพาะที่เวียดนามตุรกีแล้วก็รัสเซียนะครับเราคาดว่าตัวรายได้ในปีนี้ของตัว ซี พี เอฟ เนี่ยจะเติบโตที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะครับมีรายได้อยู่ที่สักประมาณ สี่จุดสามหนึ่ง แสนล้านบาทนะครับราคาขายที่ดีก็จะช่วยในเรื่องของ margin ที่ดีขึ้นด้วยนะครับก็คาดว่าจะเราก็คาดว่าจะรับรู้ส่วนแบ่งกำไร เพิ่มขึ้นนะฮะจากการดำเนินงานของตัว ซี พี ออล ที่ดีขึ้นนะครับก็คาดว่ากำไรปกตินะครับจะอยู่ที่ ห หกพันหกร้อยหกสิบหก ล้านนะครับ ก็ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเทียบ year on year ในขณะเดียวกันก็คาดว่าน่าจะมีกำไรจากรายการพิเศษเข้ามาด้วยนะครับ ก็ทำให้กำไรสุทธิเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบหก ล้านบาท หรือเติบโตถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ ตัวบริษัทเองเนี่ยอยู่ระหว่างหาทางแก้ไขนะครับ ในเรื่องของอัตราหนี้สินต่อทุนนะครับ เนื่องจากหลังจากการเข้าซื้อหุ้นของตัว ซี พี พี นะครับ ตั้งแต่ปี ห้าห้า ก็ส่งผลให้อัตราหนี้สินต่อทุนของ ซี พี เอฟ นะครับ สิ้นปี ห้าหก เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น หนึ่งจุดแปดสอง เท่าค่อนข้างสูงนะฮะหากเทียบในอดีต ตัวบริษัทต้องการจะลดอัตราหนี้สินนะครับต่อทุนเนี่ยให้ลงมาอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เท่านะครับ ซึ่งก็มองว่ามีหลายวิธีนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของ การขายหุ้นที่ถือระหว่างกัน สามร้อยยี่สิบเก้า ล้านหุ้นนะครับ สอง ก็คือการลดสัดส่วนการถือหุ้นในตัวของ ซี พี พี ลงนะฮะจากปัจจุบันที่ถืออยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่อันนี้ก็ต้องรอให้ราคาตลาดดีขึ้นก่อนนะฮะ แล้วก็อาจจะมีการขายสินทรัพย์ที่ถืออยู่หรือไม่และไม่ได้ใช้ในการดำเนินงานออกไปนะฮะ เช่นที่ดินนะครับ โดยต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ได้มีการออกหุ้นกู้อนุพันธ์เพื่อลดภาระดอกเบี้ยจ่ายไปแล้วส่วนหนึ่งด้วยนะครับ เรามองราคา ซี พี เอฟ เนี่ยค่อนข้าง laggard นะครับ สุดในกลุ่มของส่งออกด้วยกัน ไม่สะท้อนการฟื้นตัวของผลการดำเนินงานนะครับ ที่จะขยายตัวอย่างก้าวกระโดดนะครับ เราก็ยังคงคำแนะนำซื้อตัว ซี พี เอฟ นะครับ ปรับราคาพื้นฐานลงเหลือ สามสิบสี่จุดห้าศูนย์ บาทนะครับ สาเหตุก็เนื่องจากเราปรับลดราคาพื้นฐานของตัว ซี พี ออ ลงนะฮะ จากเดิม ห้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า ลงมาเหลือ ห้าสิบสี่จุดสองห้า บาท ก็เลยทำให้วิธี Sum of the Parts เนี่ยราคาหุ้นของ ซี พี เอฟ ปรับตัวลงนะครับ กับอีกอันหนึงก็เป็นข่าวนะครับของตัวปตทสผนะครับ ที่มีข่าวออกมาว่าจะเล็งขายหุ้นในแหล่งมอนทาร่านะครับ ข่าวนี้ก็อยู่ในผู้จัดการนะฮะ โดยปตทก็มีข่าวมาว่าปตทเนี่ยเตรียมโละโครงการมอนทาร่าที่ออสเตรเลียนะฮะ เหตุต้นทุนการดำเนินงานสูง แล้วก็โครงการผลิตเชิงพาณิชย์ แล้วเนี่ยน่าจะเป็นจังหวะที่ดี นะครับในการขายได้ในราคาที่สูงนะครับ โดยจะมีการเปิดประมูลให้ผู้สนใจเสนอราคา แล้วก็สัดส่วนการซื้อนะครับ คาดว่าจะมีความชัดเจนได้ในกลางปีนี้ ทีนี้หากมาดู หากมีการขายสินทรัพย์ในโครงการมอนทาร่าออกนะครับ อันนี้ก็จะทำให้ปริมาณการขายของปตทสผเนี่ยลดลงจากเดิมในปี ห้าเจ็ด ที่ตั้งเป้าไว้ สามจุดสองห้า แสนบาร์เรลต่อวันนะฮะ ซึ่งจากโครงการของมอนทาร่าเนี่ยเริ่มผลิตปิโตรเลียมได้แล้วอยู่ประมาณสัก สองหมื่น บาร์เรลต่อวันนะฮะ อย่างไรก็ตามเนี่ยยังไม่มีความชัดเจนถึงระยะเวลานะครับ สัดส่วนแล้วก็มูลค่าเสนอซื้อ โดยปัจจุบันสผมี สินทรัพย์สุทธินะครับในประเทศออสเตรเลียออสเตรเลียราว สองจุดเจ็ด พันล้านบาทนะครับซึ่งประกอบไปด้วยแหล่งมอนทาร่าแล้วก็แคชเมเปิลนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมีก่อนหน้านี้ที่เคยมีการปรับพอร์ตการลงทุนในต่างประเทศนะครับอย่างการแลก เปลี่ยนสินทรัพย์ในโครงการ เค เค ดี ที่แคนาดานะครับ ด้วยความจำเป็นที่ต้องประเมินมูลค่าโครงการใหม่นะฮะทางปตท.ก็คาดว่าอาจจะต้องมีการตั้งสำรองไม่น่าจะเกินอีกหนึ่งร้อยล้านเหรียญหรือประมาณสักสอง โทษทีหนึ่งร้อยล้านเหรียญนะครับ หากบันทึกค่าใช้จ่ายส่วนนี้เข้ามาในปีนี้เนี่ยก็จะทำให้มูลค่าพื้นฐานปรับลงไปที่หนึ่งบาทนะครับจากเดิมที่เรามองไว้หนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาทนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็ยังคงคำแนะนำซื้อในตัวของปตท.สผ.อยู่นะครับ ปิดการประชุมสำหรับในส่วนของพื้นฐานครับ